ถ่ายตอนผมเปลี่ยนเสื้อผ้าเหรอครับ
วันที่ปลาเต็มฟ้าฉันจินตนาการเป็นหน้าเธอ
เป็นไงบ้างครับวันนี้
วันนี้ง่วงครับผม
ตอนนี้เรามาถ่ายรายการปลาบนฟ้า ปลาบนฟ้า อี พี ศูนย์นะครับผมมีทั้งหมดห้าคนก็มีมีใครบ้างนะปอนภูวินหลุยนีโอ
ใช่
ขยับน้อยๆหล่อๆดิ ไป หล่อนะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม เยี่ยม สองสามลุย หนึ่งสองสาม เย้
อยากเต้นเหรอ
ไม่อยากจะแทรกกลางเท่าไหร่เลย แต่ขอเดินเข้าไปก่อนละกัน
เขาสามนั่งหรือยืน
มูดคืออะไรที่ลอยๆเหรอ
สนุกอันนี้สนุกเลี้ยงเลี้ยงสนุก อ่า เย่
สองสาม
เออหมดแล้วพวกเรานะ นะเบาๆก่อน
ไปแล้วหนึ่งสอง
เราแบบอ่าสะบัดมา เบี่ยงตัวอะไรอย่างเงี้ยอ่า
หนึ่งสองสามเยี่ยม
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละมัน
ขอสนุกนะหนึ่งสองสามนี่ พี่ปอนคิดอีกนิดนึงจ้ะหนึ่งสองสามพี่ปอนคิดอีกนิดนึง
ถ้ามีมี่นี่คือเหมือนชักกี้เลยนะ แต่ตอนเด็กอ่ะเคยดูป่ะรู้จักชักกี้ป่ะ
อ่าได้หนึ่งสอง เออได้แต่เราขอยิ้มขึ้นนะสนุกขึ้นไปสนุกขึ้นไปหนึ่งสองสามดี
เฮ้ยยังไงฮะ
เลิกเลยเลิกเลย
หล่อลื่นหล่อลื่น หันหลังชนกัน
สบายครับมันเป็นเรื่องง่ายๆอยู่แล้วไปดูเนี่ยครับนั่นมันหลับแล้วครับ โลกนี้ไม่มีอะไรอยู่ข้างฉัน ฉันจะนอน ฉันจะนอน
พี่มิกเอาไหล่มาทับหลุย
ไหลมาทับหลุย
อ่า ไม่ไม่ใช่เอาเอาแค่นิดเดียว
เขาบอกเอาไหลมาทับหลุย เขาบอกเอาไหลมาทับหลุย ยิ้มอยู่คนเดียวเหรอ
สบายครับ
ก็มากัน
อะไรเนี่ย casting couch เหรอ
สองสามสี่สี่หนึ่งจิกกล้องแตกจิกกล้องแตก